สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยที่เราจะอาศัยดาวพระศุกร์เป็นหลักค่ะ เนื่องจากดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทอง ความรักความสวยงาม เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมี และดาวพระศุกร์นะคะก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ด้วย เมื่อดาวสำคัญอย่างดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี ก็ย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านที่แตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับภพเรือนที่ดาวพระศุกร์ได้ไปสถิตอยู่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวพระศุกร์ของแต่ละลัคนาราศีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร จะให้บทบาทในด้านใด เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลจากดาวพระศุกร์ที่ส่งผลต่อตัวคุณนั้นจะเป็นเช่นไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี ย้ายจากราศีพิจิกเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือย้ายจากเรือนวินาศเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งด้วยนะคะ เป็นมหาจักร ซึ่งคำว่ามหาจักรก็หมายถึงความยิ่งใหญ่ค่ะ หมายถึงการต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟันเพื่อที่จะได้รับมาซึ่งความสำเร็จและชัยชนะ หมายถึงเหนื่อยก่อน หมายถึงต้องออกแรงก่อน ลงทุนก่อน ต้องเสียเหงื่อก่อน แล้วสุดท้ายก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ ดาวพระศุกร์เข้มแข็งมากนะคะ โอกาสที่คุณจะประสบผลสำเร็จนั้นมันค่อนข้างสูง อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริหมายถึงหมายถึงศัตรูหมายถึงคู่แข่งหมายถึงอุปสรรคปัญหา ถ้าเราจะแปลแบบลึกซึ้งนะคะอริคืออุปสรรค อุปปะหมายถึงใกล้ศักหมายถึงสวรรค์ ใกล้สวรรค์หมายถึงว่าชาวลัคนาราศีธนูอยู่บนเส้นทางของการต่อสู้ที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูคะการที่ดาวอริโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกังวลนะ มันมีเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณเหนื่อยยากลำบากใจเป็นอุปสรรคคอยกีดขวางก็ขอให้คุณค่อยๆแก้ไปทีละจุดแก้ไปทีละขั้นแก้ไปทีละตอน สมัยเชื่อว่าด้วยกำลังของดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาจักรจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูได้หลุดพ้นจากเรื่องราวต่างๆอย่างแน่นอนอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังคุณจะมีไอเดียมีความคิดในการจัดการรับมือได้ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับการช่วยเหลือจากคนเพศหญิงเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของคนเพศหญิง ช่วงนี้นะคะพลังหรือกำลังใจจากคนเพศหญิงอาจจะเป็นคุณแม่หรือคุณพี่จะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากหรือบางทีการยื่นมือช่วยเหลือจากกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะทำให้ตัวคุณนั้นได้รับความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะหมายถึงโชคลาภใหญ่หมายถึงเงินก้อนใหญ่ลาภะหมายถึงความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่งและลาภะหมายถึงความโลภก็ได้หมายถึงตัณหาความอยากได้อยากมีประมาณนี้เมื่อโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดแน่นอนว่าในมุมที่ดีต้องเป็นเรื่องเงินเงินทองทองชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ค่ะช่วงปลายปีนี้เนี่ยใครที่ทำธุรกิจกิจการนะ ให้คุณรอรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยบางทีมันอาจจะไม่ได้มาตุ้มทีเดียวแต่มันมาเรื่อยๆการค้าขายจะคึกคักมากยิ่งขึ้นจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นถือเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับความสำเร็จจากอิทธิพลของดาวพระศุกร์เป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับอาหารธุรกิจน้ำเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค ความสวยความงามคลินิกต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมมีมุมที่ดีหมดนะคะรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการบริการด้วย ถือว่าเป็นธุรกิจที่จะทำเงินให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้มากในระยะปลายปีนี้เลยเริ่มตั้งแต่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป สมัยมองว่าทิศทางการเงินของชาวลัคนาราศีธนูจากที่เคยติดขัดจากที่เคยเดือดร้อนคุณจะสามารถแก้ไขหรือคลี่คลายมันลงได้แม้ว่ามันจะไม่ได้หมดปัญหาไปโดยสิ้นเชิงแต่อย่างน้อยก็ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะชาวธนูบางคนได้รับอิทธิพลมากบางคนได้รับอิทธิพลน้อยจากดาวพระศุกร์มันก็ย่อมแตกต่างกันตามพื้นดวงชะตาหากในพื้นดวงชะตาของชาวธนูท่านใดที่ดาวพระศุกร์ไม่ได้ตกอยู่ในทุสถานภพคือไม่ได้อยู่ในเรือนอริไม่ได้อยู่ในเรือนมรณะไม่ได้อยู่ในเรือนวินาศ จะส่งผลดีอย่างมากนะคุณจะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำ การค้าขายทำมาหากินของคุณจะคล่องตัวมีเกณฑ์เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้โดยเฉพาะตัวเลขที่มาจากอุปสรรคและปัญหาเพราะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริแต่ถ้าท่านใดในพื้นดวงชะตาดาวพระศุกร์ของคุณอยู่ในทุกสถานภพคืออยู่ในเรือนอริมรณะวินาศคุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ช้ากว่าชาวลัคนาราศีธนูท่านอื่นๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับนะได้รับเช่นกันอาจจะได้รับช้ากว่าหรืออาจจะได้รับน้อยกว่าลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ นี่ก็เป็นอิทธิพลดีๆจากดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสองราศีที่มีโอกาสได้รับข่าวดีอย่างมากทางด้านการเงินมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย ใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่มีเกณฑ์ปลดหนี้ได้เลยนะคะ แม้ว่ายังไม่ได้แบบหมดหนี้ไปซะทีเดียวแต่มีเงินที่จะไปโปะหนี้บางส่วน หรือได้สิ่งของใหม่ๆเข้ามาครอบครองเพราะลาภะมันหมายถึงความโลภหมายถึงกิเลสตัณหาดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวของเปลือกนอกหมายถึงความโลภและกิเลสตัณหาเช่นเดียวกันบางคนได้ของชิ้นใหม่มาครอบครองบางคนลองสังเกตตัวเองดูนะช่วงนี้ซื้อแต่ของสวยๆงามๆซื้อแต่เสื้อผ้าซื้อเครื่องประดับซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าถ้าเป็นคนผู้ชายก็อาจจะซื้ออุปกรณ์กีฬาซื้อแกดเจิตมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นคุณจะดูแลตัวเองมากขึ้นคือมีเสน่ห์มีออร่ามากดาวพระศุกร์เป็นดาวออร่าเป็นดาวเสน่ห์เมื่อโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดชาวธนูเพศหญิงจะดูดีมีราศีผิวพรรณผุดผ่องส่องผ่องใสนะคะจะดูมีน้ำมีนวลขึ้นคุณผู้ชายจะดูแลในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากขึ้น ช่วงนี้ไปจีบไปชอบใครมีโอกาสติดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้รับอิทธิพลแฝงจากดาวมฤตยูอย่างที่ทราบกันดีว่าในขณะนี้ดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ดังนั้นเมื่อดาวพระศุกร์โคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดอิทธิพลของดาวมฤตยูก็สามารถส่งผลไปยังภพนั้นเรือนนั้น ครั้งนี้ดาวพระศุกร์สถิตทับเนื้อทับตัวชาวธนูดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความเป็นความตายเป็นเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีธนูควรระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน ช่วงนี้นะคะมันจะมีเรื่องของมิจฉาชีพเรื่องของคนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณแล้วก็มาหวังเอาผลประโยชน์จากตัวคุณมาหลอกมาลวงคุณนะคะระมัดระวังให้ดีนี่เป็นอิทธิพลจากดาวมฤตยูแล้วการที่ดาวมฤตยูส่งผลมายังเจ้าชะตาให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว มีเกณฑ์สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก มีเกณฑ์สูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รัก มีเกณฑ์สูญเสียสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รัก มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสมัยจริงอยากจะเตือนชาวธนูไว้ไม่อยากจะให้คุณชะล่าใจ ถ้ามีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบาย ก็อย่านิ่งนอนใจค่ะ ไปปรึกษาแพทย์ หาหมอรับอยู่รับยาให้ถูกต้องประมาณนี้นะคะดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนั้นยังทำมุมเล็งไปยังเรือนวินาศของดวงชะตา วินาศหมายถึงเสียหาย วินาศเป็นเรือนร้าย ดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวร้าย เมื่อดาวร้ายเล็งไปยังเรือนร้าย ร้ายเจอร้ายกลายเป็นดีค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูคุณมีโอกาสที่จะพลิกเรื่องราวต่างๆ จากเป็นเรื่องราวแย่ให้มาเป็นเรื่องราวดีได้ เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขอให้คุณใช้สติใช้ความรู้ความสามารถและทำทุกอย่างอยู่บนเหตุและผล ทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง สมัยเชื่อว่าคุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ ทิศทางสัญญาณดีๆมันมีเกิดขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายๆที่คุณเจอมันจะร้ายตลอดไป ย่อมมีเรื่องดีแทรกอยู่ในนั้น อย่างที่เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ในดีมีเสียในเสียมีดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณวางแผนได้ดีและทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัว คุณจะมีไอเดียมีความสามารถและมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวธนูถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็ง ชาวธนูจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ ขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวธนูประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ